สวัสดีพี่น้องในพระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านนะคะ วันนี้วันพุธที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้เราจะมาหนุนใจกันและกันด้วยพระคำพระเจ้านะ พระคำของพระเจ้าในวันนี้อยู่ในหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ด ซึ่งมีใจความว่าจงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ พระคัมภีร์สั่งเราทุกคนที่เป็นลูกของพระเจ้า เป็นผู้เชื่อที่ติดตามพระเยซูคริสต์ว่าให้เราอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ หรือภาษาอังกฤษแปลว่าอธิษฐานตลอดเวลา หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือว่าอย่าหยุดอธิษฐาน หลายต่อหลายครั้งเราอาจจะมีความคิดว่าถ้าไม่มีปัญหาอะไรใหญ่โตมากนักก็ไม่จำเป็นต้องอธิษฐานก็ได้ หรืออธิษฐานเฉพาะเวลาที่เราแก้ปัญหานั้นๆไม่ได้ พระเจ้ารู้ทุกอย่างอยู่แล้ว และทำไมเรายังจะต้องพูดเยอะพูดมากคำเล่านะคะ บางคนก็คิดว่าการอธิษฐานเผื่อใครบางคนต้องมาจากภาระใจที่มีต่อคนคนนั้นเท่านั้น หรือพอไม่มีภาระใจเราก็ไม่อยากอธิษฐาน และเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องอธิษฐานเผื่อเขายังไงนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องมีความเข้าใจตรงกันก่อนว่านะคะ การอธิษฐานคือการพูดคุยกับพระเจ้า เป็นการแสดงความรู้สึกทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ ความทุกข์ใจของเรา ความดีใจของเรา แม้แต่เรากำลังจะบอกพระเจ้าว่าวันนี้เราเจออะไรมาบ้างนะคะ ความตั้งใจทุกๆอย่างเลยที่อยากที่จะบอกให้พระเจ้ารู้ บอกพระเจ้าว่าวันนี้เราต้องตั้งใจจะทำอะไร และเช้านี้เราจะทำอะไร ช่วงบ่ายเราจะทำอะไร ขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดนำเราหรือปกป้องย่างเท้าของเรานะคะ หรือแม้แต่เรามีความซาบซึ้งใจที่พระเจ้าทรงรับรู้และก็เข้าใจเรา เราก็สามารถที่จะบอกกับพระเจ้าสรรเสริญความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ซาบซึ้งในสิ่งที่พระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานของเรา เราขอบคุณพระเจ้าก็ได้นะคะ ดังนั้นทุกอย่างที่เราพูดมานั่นก็คือการอธิษฐานพูดคุยกับพระเจ้า แล้วในเมื่อพระเจ้าสัพพัญญูพระองค์รับรู้ทุกอย่างแล้ว ทำไมเราจะต้องอธิษฐานเรื่องนั้นๆอีกล่ะนะคะ ก็เพราะว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่เราทุกข์ใจ เราอยากให้พระเจ้าช่วยเรา และเราก็ตระหนักว่าเราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เลยนะคะ มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่ทำได้ ยกตัวอย่างเช่น พี่น้องไม่จำเป็นจะต้องรับรู้รายละเอียดทุกอย่างของปัญหาทุกเรื่องที่เกิดขึ้น กับอาคารโบสถ์ของเราที่เรากำลังสร้างกันอยู่นี้นะคะ แต่พี่น้องพอจะมีไอเดียคร่าวๆว่า เอ๊ะ เมื่อเราคิดถึงการก่อสร้างอาคารโบสถ์ของเราเนี่ย เราต้องอธิษฐานเผื่ออะไรบ้างนะคะ พี่น้องก็รู้ละว่า อ๋อ เราต้องอธิษฐานเผื่อเรื่องเงินนะ เรื่องเงินนี่สำคัญมากเลยนะคะ นะ เราเริ่มเนี่ยดีแล้ว เรามีเงินอยู่ อยู่ล้านสามนะคะ พอเริ่มไปเริ่มมาเรารู้ว่าจำนวนเงินเนี่ย ปริมาณที่เราต้องใช้เนี่ยเพิ่มมากขึ้น เราต้องทำยังไงล่ะ เราก็อธิษฐานขอกับพระเจ้านะคะ ขอเงินจากพระเจ้า แล้วอธิษฐานเผื่ออะไรอีกนะคะ เราก็อธิษฐานเผื่อสติปัญญาของผู้ที่ดูแลการก่อสร้างนะ ที่เขาจะมีสติปัญญาการทรงนำของพระเจ้า อธิษฐานเผื่อให้ คนที่เป็นคนงานก่อสร้างเนี่ยมีความรอบคอบในการทำงาน แล้วก็มีความปลอดภัยในการทำงานนะ สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราสามารถอธิษฐานเผื่อได้ใช่ไหมคะนะ ไม่จำเป็นจะต้องรับรู้ปัญหาทุกอย่างถึงจะคิดถึงแล้วก็อธิษฐานเผื่อเนาะ ดังนั้นการอธิษฐานก็คือความรับผิดชอบของผู้เชื่อ เป็นผู้ที่จะทำให้มันสำเร็จนั่นก็คือพระเจ้า แต่การอธิษฐานเป็นความรับผิดชอบของเราทุกคนนะคะ ผู้ที่ทำให้สำเร็จคือพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียม เป็นพระเจ้าผู้ทรงเริ่มการดี และพระองค์จะทำให้มันสำเร็จ เพราะว่านั่นคือสิ่งที่ เป็นน้ำพระทัยพระเจ้านะคะ และพระเจ้าองค์นี้ที่เปี่ยมไปด้วยฤทธานุภาพและฤทธิเดชเนี่ยจะทำการใหญ่ซึ่งมันเกินความเข้าใจของเราแน่นอนนะคะ เมื่อพี่น้องให้ความสำคัญกับการอธิษฐาน และมีชีวิตอยู่ในการอธิษฐานโดยนะคะ เราอธิษฐานกับพระเจ้าทุกๆวัน ให้พระเจ้าเนี่ยมีส่วนในชีวิตของพี่น้อง การกระทำแบบนี้นะคะ พฤติกรรมแบบนี้เนี่ย พี่น้องกำลังยอมรับว่าเราอะมีความจำกัด แต่พระเจ้านั้นไม่มีความจำกัดเลย และพระองค์สามารถที่จะปล่อยพลังการช่วยกู้ จะทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นั้นให้เป็นไปได้ เมื่อเราอธิษฐานด้วยความเชื่อ ด้วยความกระตือรือร้นนะคะ เมื่อพ่อแม่อยู่บ้านอธิษฐาน ลูกๆเราก็จะได้รับการปกป้องจากพระเจ้า แม้ระยะทางจะห่างกันกันหลายกิโล หลายสิบกิโล การช่วยกู้ของพระเจ้าก็ยังคงไปถึงลูกของเราแน่นอน เหมือนกับหญิงโลหิตตกนะคะ ในพระคัมภีร์บันทึกว่าหญิงโลหิตตกเนี่ยเขาตกมาถึง สิบสอง ปี และพระคัมภีร์บันทึกว่าไม่มีผู้ใดรักษาให้หายได้เลย แต่นางเนี่ยตั้งใจ เมื่อได้ยินว่าพระเยซูเสด็จมาตามทางนั้น นางตั้งใจแอบไปข้างหลัง เพื่อจะไปจับชายเสื้อของพระเยซูคริสต์ โดยมีความเชื่อว่าถ้านางเพียงแค่จับชายเสื้อของพระเยซูนะ นางก็จะได้รับการรักษาให้หาย ทันใดนั้นนะคะ ตามความเชื่อของนางเนี่ย โลหิตที่ตกอยู่ก็หยุดทันที และเป็นการยืนยันจากพระเยซูอีกครั้งหนึ่งบอกว่านางหายโรคเพราะว่านางเชื่อ นางมีความเชื่อ เรื่องราวนี้นะคะ อยู่ในลูกาบทที่แปดนะ พี่น้องลองไปอ่านดูนะ ตั้งแต่ข้อที่สี่สิบเป็นต้นไป ภรรยานะคะ สามารถจะอธิษฐานเผื่อสามีของเราได้ จากที่สามีเราวางแผนที่จะนอกใจภรรยา แผนการนั้นก็จะไม่สำเร็จนะคะ เพราะว่าพระเจ้าจะปกป้องสามีของนางไว้ การอธิษฐานยังสามารถที่จะปล่อยพลังการรักษา พระเจ้าจะรักษาจิตใจที่บอบช้ำที่ชอกช้ำให้หายดีได้ และเราก็สามารถที่จะอภัยความผิดของคนคนนั้นได้ด้วยนะคะ นี่คือฤทธิเดชของพระเยซูคริสต์เจ้า ไม่เพียงแค่นี้ พี่น้องอธิษฐานอดอาหาร เอ่อ เพื่อคดีของกาญจนาใช่ไหมคะ หลายคน เอ่อ ก็ ก็มีส่วนร่วมนะคะ นี่ถึงความรักของพี่น้องที่มีต่อกาญจนาแล้วก็ครอบครัวของเรา เมื่อวันอังคารที่ ที่ ที่แล้วนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย ก็เราก็ไปสอบปากคำทุกอย่างนะคะ ทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีนะคะ ตอนนี้เราก็รอผลตรวจลายนิ้วมือของกาญจนานะคะ เขาบอกว่าส่งไปที่กรุงเทพเพื่อจะตรวจ ตรวจว่ากาญจนาเนี่ยได้ทำผิดหรือว่าก่ออาชญากรรมอะไรหรือเปล่านะคะ ต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน และหลังจากนั้นเราถึงจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อนะคะ การไปรอบนี้ก็จะทำให้พวกเราเข้าใจอะไรหลายๆอย่างจากการเปิดเผยของพระเจ้านะคะ และการเปิดเผยของพระเจ้านั้นน่ะล้วนเป็นสิ่งดีต่อพวกเรานะคะ จากเรื่องนี้เนี่ยการขอยืนยันตรงนี้เลย บอกกับ บอกกับพี่น้องบอกว่าพระเจ้าเนี่ยทำงานเวลาที่พี่น้องอธิษฐานอย่างเสมอ อย่างสม่ำเสมอ อย่างกระตือรือร้น และอธิษฐานด้วยความเชื่อ แล้วถ้าพี่น้องไม่อธิษฐานล่ะ หมายถึงอะไร ถ้าเราไม่อธิษฐานหมายถึงว่าเราเนี่ย เราทำได้ เราเพราะว่าเรามีกำลังของตัวเอง เรามีความสามารถของเราเอง เรามีเงินทองที่เราสามารถนำไปใช้แก้ไขปัญหาได้ เราก็เลยไม่จำเป็นต้องอธิษฐาน แล้วถ้าเราดำเนินชีวิตของเราได้โดยที่ไม่ต้องมีพระเจ้า ไม่ต้องมีการอธิษฐานเนี่ย ลำบากนะคะ มันเป็นพฤติกรรมแบบนี้เนี่ย เป็นพฤติกรรมที่ส่อถึงอันตรายมาถึงชีวิตของเราอย่างมากเลยนะ ถ้าตัวเรา มีปัญหาแต่เราไม่ต้องการให้พระเจ้าช่วยหรือว่าเราคิดว่า เราเราสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้เนี่ย พี่น้องคะเรามีความจำกัดนะกำลังของเราก็จะหมดไปในที่สุดดีไม่ดีพอมารู้ตัวกลับมาหาพระเจ้าอีกทีตอนนั้นเราอาจจะมีโรคติดตัวมาก็แล้ว แล้วก็ได้นะดังนั้นพี่น้องกาญจนาอยากจะ ให้เราให้ความสำคัญกับเรื่องการอธิษฐานนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือ การอธิษฐานเนี่ยจะต้องมีเวลาให้กับพระเจ้า อย่างน้อยนะคะอย่างน้อยวันละสักสามนาทีนะอย่างต่ำนะจนถึงประมาณสิบนาทีถ้าใครทำได้มากกว่านั้นโอ้ขอบคุณพระเจ้านะ ให้เราได้ใช้เวลาอย่างนั้นน่ะสั้นๆนั้นน่ะคิดถึงพระเจ้า พูดคุยกับพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสารภาพความผิดบาปที่เราทำกับพระเจ้าที่เราได้ทำกับ คนในครอบครัวของเราที่เราได้ได้ทำออกไปกับเพื่อนบ้านของเรานะคะเราสารภาพกับพระเจ้าได้หมดเลยอะไรก็ตามที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ในตัวเราเนี่ยเปิดเผยให้กับเรารู้และทำให้เรารู้สึกผิดกับพฤติกรรมนั้นนะคะก็อธิษฐานขอการสารภาพกับพระเจ้าเลยนะคะ เพื่อพระเจ้าเนี่ยจะช่วยเราและยังสามารถที่จะอวยพรเราในการกลับตัวกลับใจของเราได้อีกด้วย ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะเราสามารถอธิษฐานขอให้พระเจ้าช่วยครอบครัวของเราแล้วก็อธิษฐานขอเพื่อคริสตจักรได้ด้วย ดังนั้นพลังของการอธิษฐานของพี่น้องเนี่ยจะขับเคลื่อนตัวของพี่น้องเองจะขับเคลื่อนครอบครัวของเราจะขับเคลื่อนคริสตจักรจึงอยากจะขอหนุนใจให้พี่น้องนะคะให้มาร่วมประชุมอธิษฐานของคริสตจักรเป็นประจำทุกๆวันศุกร์นะเราเริ่มตั้งแต่หนึ่งทุ่มครึ่ง เพื่อเราทุกคนที่มาร่วมเนี่ยจะได้มีประสบการณ์ถึงการช่วยกู้ของพระเจ้าต่อปัญหาของเราไปด้วยกันเพื่อเราจะได้มีประสบการณ์ว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ตัดคำที่สดับคำอธิษฐานของเราจริงๆและมีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่สามารถช่วยเราได้นะคะ เราจะได้เติบโตไปด้วยกันเนาะเราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน พระเจ้าที่รักเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงให้ลูกของพระเจ้านั้นมีช่องทางในการพูดคุยกับพระเจ้าซึ่งไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยของพระคัมภีร์เดิมที่จะต้องมีปุโรหิตเป็นกึ่งกลาง ระหว่างเรากับพระเจ้าแต่วันนี้พระเยซูคริสต์นั้นเป็นปุโรหิตหลวงที่เป็นผู้เชื่อมระหว่างเรากับพระเจ้าพระบิดาแล้วและเรายังมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สามารถอยู่เคียงข้างช่วยเหลือเรานำทางเราสนับสนุนเราและสอนเราว่าเราจะอธิษฐานต่อพระเจ้ายังไงเราขอบคุณพระเจ้าขอให้เราที่จะมีกำลังที่จะอธิษฐานเริ่มต้นวันนี้อย่างสม่ำเสมออย่างกระตือรือร้นและอธิษฐานด้วยความเชื่อเพื่อเราจะเติบโตในพระเยซูคริสต์เจ้ามากขึ้นเพื่อเราจะมอบปัญหาทุกอย่างของเราให้กับพระเจ้าในการแก้ไขได้เพราะว่าเราไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ขอพระองค์ที่ทรงโปรดสดับคำอธิษฐานทุกๆเรื่องที่พี่น้องได้อธิษฐานต่อพระเจ้าในวันนี้อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
เมื่ออธิษฐานเรื่องที่เลวร้าย อาจจะไม่หายหรือจบในแค่พริบตาแต่เมื่อทูลขอ หัวใจที่อ่อนล้า กลับมาลุกขึ้นยืนอีกครั้ง เมื่ออธิษฐานน้ำตายังไหล แต่ก็ได้รู้ว่ามีใคร ข้างๆกัน ในความปวดร้าวหัวใจที่บอบช้ำมีความรักประคองเอาไว้ เมื่ออธิษฐาน ทูลพระเจ้ายิ่งใหญ่ เชื่อวางใจในทุกอย่าง ในความมืดมิด ที่ดูเลือนรางจะส่งนำทางต่อไป เมื่ออธิษฐานเชื่อด้วยสุดใจ ให้เป็นตามน้ำพระทัยของพระองค์ จะทรงประทานเรี่ยวแรงกำลัง ให้ใจยังมีความหวังจนผ่านพ้นไป